คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพิพัฒน์พลคุณธัญชัดปาลศิริวุฒิธัญวุฒิครับรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันในคืนนี้ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพิพัฒน์พลให้คุณธัญชัดปาละสิริธัญวุฒิจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาทวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ใช้ภาษามคธใช้ภาษาบาลีชาวมคธนะ แต่ถ้าไม่มีคำสอนพระเจ้า ก็ไม่มีคำว่า จักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิครับไม่มีหรอกครับ นะให้เราได้เข้าใจอย่างนี้นะ ปัญญาที่รู้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดขึ้น ทำญาณให้เกิดขึ้น ทำญาณให้เกิดขึ้นเนี่ย เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อ นะ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ก็สรุปกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องชี้แล้วชี้อีก บอกแล้วก็ต้องบอกอีก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าชี้เรื่องนี้ถึง2 ครั้งนะฮะ ก่อนที่จะบอกว่ามรรคแปดมีอะไรบ้าง กับบอกมรรคแปดแล้วชี้อีกครั้งหนึ่ง นะว่านี่คือ อภิสัมพุทโธ นะอภิสัมพุทธา อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ บอกอีกครั้งหนึ่ง เอาละ พระพุทธเจ้า บอกแก่ปัญจวัคคีย์นะ จำได้เลยใช่ไหมครับ จำได้ใช่ไหม บอกว่า ต้องถอยหลังให้ดูนะครับ อายังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา ดูกรภิกขุทั้งหลาย อันนี้แหละ นั่นหมายถึงชี้มาแล้วนะฮะ อริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้แหละ นะ ข้อปฏิบัติซึ่งเป็นทางสายกลาง ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญายิ่งทำดวงตา ทำญาณให้เกิดขึ้นทำดวงตาให้เกิดขึ้นทำญาณให้เกิดขึ้นเป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปดนะครับทราบแล้วนะครับ บาลีว่าอภิสัมพุทธานั่นคือความรู้ยิ่ง ด้วยปัญญา จักขุกรณี ทำดวงตาให้เกิดขึ้นคือมรรคญาณนะครับ ญาณกรณีทำญาณให้เกิดขึ้นอุปสมายะเป็นไปเพื่อความสงบระงับ แล้วก็อภิญญายะ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ นิพพานายะสังวัตติเป็นไปเพื่อพระนิพพาน เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ธรรมะที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ย ไม่ใช่เป็นไปเพื่อ ลาภเข้าใจนะ ไม่เป็นไปเพื่อยศ ไม่เป็นไปเพื่อชื่อเสียงไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขไม่ได้เป็นไปเพื่อเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ได้เป็นไปเพื่อมีทรัพย์มากแต่เป็นไปเพื่อสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ทุกคนตรัสรู้ได้ทุกคนนะครับถ้าทำตามอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน นะความรู้ที่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงนั้นมีอะไรบ้างเห็นไหมครับพระพุทธเจ้าบอกหมดแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะฮะ เริ่มต้นที่จะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อนิพพาน จะต้องทำอย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าจะยกยอดสูงสุดมาบอกไว้ก่อน แล้วจึงมาชี้แจงว่าจะต้องทำไงบ้างทำไงบ้างต้องรู้อะไรบ้าง ผมอยากให้เราได้สรุปความให้ได้ศึกษาแต่ละครั้ง ถ้าเราสรุปความไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าแสดงผลก่อน แสดงผลก่อนและแสดงเหตุให้เกิดผล และจึงมาแสดงเริ่มต้นที่จะให้เกิดผลอย่างที่กล่าวมาแล้ว ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ เราจะเชื่อมต่อกันไม่ได้เลยครับ ตอนที่ผมเรียนใหม่ๆผมพยายามเอามาต่อกันให้ได้มันต่อไม่ติดเนี่ย มันลอยกันไม่ได้ ลอยกันไม่ได้ ลอยไม่ได้ตั้งแต่อะไรครับพระพุทธเจ้าบอกว่า ทางสองสายไม่ควรเสพนั่นแหละเข้าใจ ควรเสพทางสายกลางนี่สรุปไปได้เงี้ยแล้วทางสายกลางนั่นคืออริยมรรคมีองค์แปด เอ๊ อยู่ๆมันอริยมรรคมีองค์แปดเลยเนี่ย อริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางสายกลางถ้าเราไม่รู้ว่าอริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางสายกลางนั่นคือผลสูงสุด และเริ่มต้นจะเป็นอริยมรรคมีองค์แปดเราทำไง และอยู่ที่ตรงไหน ไม่ทราบเลยครับ แล้วก็บอกไว้ว่าสัมมาทิฏฐิสัมมากัปปะสัมมาวาจาสัมมาเลื่อยไปถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่ไปดูคำแปลแล้ว ยิ่งเป็นไปคนละทิศคนละทางเลย และยิ่งปฏิบัติตามคำแปลที่มีทั่วๆไปนะ มันก็ไม่ถึงนิพพานทักที เพราะการถึงนิพพาน มันจะต้องไม่ใช่มีความแปลไปอย่างนั้นนี่ให้เข้าใจอย่างนี้ครับ ผมสรุปไม่ได้จริง นอกจาก มีวิธีเดียวฮะ ทางสายกลางคืออริยมรรคมีองค์แปด ถ้าเรามีความรู้ว่าอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็น ปริโยสานมรรคไม่ใช่เป็นมรรคเบื้องต้น เมื่อเรารู้อริยมรรคมีองค์แปดเป็นมรรคขั้นสูงสุดจึงได้รู้ว่าอ้าวอันนี้ผลนี่ และเหตุที่เกิดอริยมรรคมีองค์แปดล่ะ ต้องไปเรียน อะไรพระพุทธเจ้าไม่แสดงอ่ะ นี่ครับ ทำไมพระเจ้าไม่แสดงซะตรงนี้เพราะผู้ฟังเขาไม่ต้องรู้หรอกตรงนี้ ผู้ฟังเขามีบุญมากมีบารมีมากแล้ว ไม่ต้องไปชี้มรรคแปดเป็นไงมรรคมีองค์แปดเป็นไงไม่ต้องเลย เพราะขั้นต้นเนี่ยเขาทำมาแล้วเหลือขั้นเดียวคืออริยมรรคมีองค์แปดพอบอกอริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้นเป็นทางที่ชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทานั่นคือเทศนาที่บอกแก่ปัญจวัคคีย์ ถ้าบอกกับเราอ่ะเรารู้เรื่องไหมมรรคก็ไม่รู้ นะ มรรคมีองค์8ก็ไม่รู้ อริยมรรคมีองค์8ก็ไม่รู้ ฉะนั้นเราจะต้องถอยหลังเกินกว่า3ก้าวมาเรียนมรรค8ซะมาเรียนมรรคมีองค์8ซะเรียนอริยมรรคมีองค์8ซะ แล้วถึงจะมาเข้าเรื่องว่าโอ้ ต้นทางอริยมรรคมีองค์8นั่นก็คือ มรรค8มรรคมีองค์8แล้วจะเรียนที่ไหน ธรรมะที่จะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ ระดับเรากับระดับปัญจวัคคีย์ ต่างกันครับ ธรรมะที่จะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ระดับเรานั้น ต้องถอยหลังไปเรียนโพธิปักขิยธรรมซะ เพราะโพธิปักขิยธรรมนั้นเราดูชื่อสิครับโพธิปักขิย ธัมมะ โพธิก็คือโพธิญาณ โพธิก็คือโพธิญาณ โพธิญาณ ปักขิยะ มีเท่าไหร่ครับปักขิยะ37ธรรมะคือคำสอนพระเจ้าธรรมะที่เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ธรรมะที่เป็นไปเพื่อโพธิญาณมี37อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8นับที่ได้37ไหม นี่ครับต้องเริ่มต้นที่สติปัฏฐาน และสติปัฏฐานจึงเป็นมรรคเบื้องต้น มีรูปนามเป็นอารมณ์ เมื่อมีรูปนามเป็นอารมณ์แล้วเพียรรู้รูปนาม ทำรู้รูปนามให้แก่กล้ายิ่งขึ้น ทำความรู้นามให้แก่กล้าขึ้นให้เป็นอินทรีย์ทำอินทรีย์เป็นพละทำพละเป็นสัมโพชฌงค์ทำสัมโพชฌงค์ให้เข้าถึงอริยมรรคมีองค์8ความทั้งหมดนี้ต้องถอยหลังไปเรียน โพธิปักขิยธรรม37ประการ มีอยู่ในปริเฉทที่7ว่าด้วยเรื่องโพธิปักขิยสังคหะเรียนนะครับปริเฉทที่7ครับเรียนเองได้ครับหยิบปริเฉท7มาดูโพธิปักขิยสังคหะ นั่นคือทางตรัสรู้ แต่พระเจ้าแสดงทางตรัสรู้แก่ปัญจวัคคีย์คืออะไรฮะอริยมรรคมีองค์8เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งใช่ไหมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เอาอริยมรรคมีองค์8เอาบั้นปลายเลยบั้นต้นที่ไหนครับบั้นต้นอยู่ที่โพธิปักขิยธรรม การเราจะเรียนแตกฉานตรงนี้ต้องถอยหลังไปเรียนโพธิปักขิยธรรมแล้วจึงค่อยกลับมาเรียนอริยมรรคมีองค์8เพราะโพธิปักขิยธรรมนั้นมีสติปัฏฐานเป็นเบื้องต้น ถ้าเราขึ้นต้นไม่ถูกความรู้แจ้ง ความรู้ยิ่งความตรัสรู้ความถึงนิพพานก็ไม่รู้เรื่องว่าจะไปเริ่มต้นกันที่ตรงไหนครับ นะ เอาบอกทางให้นะ พอพระพุทธเจ้าแสดงอย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าจึงบอกแก่อริยสัจสี่ ขออภัยพระเจ้าจึงบอกแก่ปัญจวัคคีย์ เริ่มบอกมัชฌิมาเลยนะครับ เริ่มบอกจุดเริ่มต้นเลยนะครับ เมื่อกี้บอกว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นมัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหมครับ นั่นคือ สูงสุด ต่อไปนี้มาเรียนเริ่มต้นที่จะให้เข้าถึงอริยมรรคมีองค์8ครับ การเริ่มต้นที่จะเข้าถึงอริยมรรคมีองค์8ต้องเริ่มต้นที่อริยสัจสี่ เริ่มต้นโดยการเรียนความเป็นจริง4อย่าง คืออริยสัจสี่ เริ่มเรียน กิจที่จะต้องปฏิบัติในอริยสัจสี่และเริ่ม ต้นหลักที่จะประเมินผลในกิริยสัจสี่อีก4ตรงนี้นะครับผมสรุปให้ฟังก่อน เพราะตอนท้าย มีคำสรุปว่าเอวันติปริวัตังทวาทสากลัง ญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิ พระเจ้าบอกว่าดูก่อนปัญจวัคคีย์ ญาณที่รู้แจ้งในอริยสัจจะ อันประกอบไปด้วย3รอบในอาการ12ยังไม่เกิดแก่เรายังไม่บริสุทธิ์เราจะไม่ประกาศว่าเราคือตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นต่อไปนี้ เราจะเรียนแล้วครับ3รอบ นั่นคือ ความเป็นจริง ในสัจจญาณ4ความเป็นจริงในกิจ4ความเป็นจริงในกตญาณอีก4 4 3เป็นเท่าไหร่ครับ12สัจจญาณกิจญาณกตญาณอริยสัจ4ให้เข้าใจนะครับ3รอบในการที่2เราจะเริ่มเรียนนี่คือมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาเริ่มต้นตรงนี้ครับ เริ่มต้น ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อน ภิกขุทั้งหลาย ของจริงมีจริงคือทุกข์ นะเราจะเริ่มเรียน เป็นคำถาม ที่พระพุทธเจ้า บอกถามปัญจวัคคีย์ บอกปัญจวัคคีย์ นะพระเจ้าจะใช้คำถาม พระเจ้าจะแสดง อริยสัจสี่ ด้วยคำถามแล้วก็ตอบเองถามเองตอบเองถามเองตอบเอง แล้วเราศึกษาต่อไปนี้ ก่อนที่จะได้คำถาม และได้คำตอบ หรือไม่ก็ก่อนที่จะได้คำตอบจากที่พระพุทธเจ้าถาม เราต้องรู้จักคำว่าทุกข์ซะก่อนนะครับ ทุกขะอริยสัจจะคืออะไรเรียนซะ ก่อน ทุกขะอริยสัจจะคืออะไรเรียนซะก่อน และเราเข้าไปเรียน ที่พระพุทธเจ้าสอนแก่ปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์ไม่ต้องเรียนตรงนี้ครับ แต่เราต้องเรียนตรงนี้ก่อน นะ เรียนตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะได้เอาไปรองรับตั้งโขปฏิทางทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาที่เราสวดกันได้ทุกคนพระธรรมวัดเช้านะฮะ มีอยู่ในธรรมวัดเช้า ตอนนี้เราต้องมาดูนี่ ศึกษาคำว่าทุกขะอริยสัจจะคืออะไรแต่ก่อนนะครับนะ ทุกขะ คือขันธ์ห้า อริยะ คือประเสริฐ สัจจะคือความจริง ใช่ไหมครับ ทุกขอริยสัจจะแถวเดียวนั่นน่ะ ดึงออกมาเรียนสักทีละคำละคำครับมันมีประโยคที่สำคัญอยู่หนึ่งคำว่าทุกขะ สองคำว่าอริยะสามคำว่าสัจจะตรงนี้ ในพระไตรปิฎก ไม่มีอธิบายไว้ เราจึงต้องดึงคำนี้มาเรียนแต่ละคำละคำละคำซะก่อน เพื่อเราจะได้เอาความรู้ตัวนี้ไปอ่านในพระไตรปิฎก และเราก็จะรู้ว่าผู้แปลพระไตรปิฎก ข้ามความสำคัญตรงนี้ไป เรารู้ซะก่อนนะครับ ทุกขะเราทราบแล้วคือขันธ์ห้านะครับ อริยะ แปลว่าประเสริฐนะครับสัจจะคือความจริงสิ่งที่เราจะเรียนต่อไปนั่นคือขันธ์ห้า ขันธ์ห้านะครับเพราะความประเสริฐนั่นคือคุณภาพของขันธ์ห้า และก็สัจจะความเป็นจริงนั้นหมายถึงขันธ์ห้าตกลงหมายถึงขันธ์ห้าเนี่ย ประเสริฐและก็มีจริง ทุกขาริยสัจจะคืออะไร ทุกขาริยสัจจะคือขันธ์ห้าประเสริฐและมีจริง จดใต้หมดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เราใช้เวลาเรียนคัมภีร์ ตอนนี้แม้เพียงไม่ใช่คัมภีร์ต้นๆนะครับเป็นคัมภีร์กลางๆนะสังยุตตนิกาย ทีฆนิกาย เป็นคัมภีร์ที่มีเรื่องยาวที่สุดยาวมาก มัชฌิมนิกายเป็นคัมภีร์ที่มี กลางๆมัชฌิมะแปลว่ากลางๆนะ สังยุตตนิกายเป็นคัมภีร์ที่ย่อๆนี่ขนาดย่อนะ ย่อ นะให้เข้าใจนะ คือพระอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าที่รวบรวมคำสอนพระเจ้ามาจัดเป็นทีฆนิกายคือเรื่องยาว จัดเป็นมัชฌิมะคือเรื่องปานกลางจัดเป็น สังยุตก็คือเรื่องสั้นๆ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอยู่ในเรื่องสั้นๆนะฮะ ไม่ใช่เรื่องยาวนะ แต่ว่าสั้นแบบ มีอรรถะอันละเอียดลุ่มลึกยิ่งกว่าคัมภีร์ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเราไม่รู้อรรถะอันละเอียดลุ่มลึกในสังยุตตนิกายโดยเฉพาะในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราก็ยังอ่านในสูตรต่างๆไม่เข้าใจเลย แต่ถ้าหากว่าเราทนเรียนสักนิดนึง ว่าในสังยุตตนิกายมหาวรรคโดยเฉพาะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น มีอรรถะอันละเอียดลุ่มลึกอย่างไรบ้าง และเราก็จะได้ไปอ่านในสูตรต่างๆแบบหูตาสว่าง อ้าวตกลงครับ เรียนขันธ์ห้าซะก่อนนะครับ ขันธ์ห้าคืออะไรตั้งคำถามเลยนะฮะขันธ์ห้าคืออะไร นะ ขันธ์ห้าคืออะไรตั้งคำถามมีคำตอบขันธ์คือกองแห่งทุกข์ กองแห่งทุกข์มีห้าจึงเรียกว่าขันธ์ห้า นี่ครับ กองแห่งทุกข์เนี่ยเรียกว่าขันธ์ให้เข้าใจไว้นะฮะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะแสดงสรุปเรื่องกองแห่งทุกข์เนี่ยเอาไว้ในอนัตตลกนสูตรจริงเนื้อว่าที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นก็มีทุกข์ มีรูปรูปก็เป็นทุกข์มีเวทนาเวทนาก็เป็นทุกข์มีสัญญาสัญญาก็เป็นทุกข์มีสังขารสังขารก็เป็นทุกข์มีวิญญาณวิญญาณก็เป็นทุกข์ ในเมื่อ ทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณล้วนเป็นทุกข์ ควรไหมปัญจวัคคีย์ที่จะยึดกองทุกข์ทั้งห้านี้ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ปัญจวัคคีย์ตอบว่าไม่ควรพระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนเราละควรพระพุทธเจ้าค่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เอ้า ก็เราไม่รู้นี่ <laughs> ไม่รู้เลยว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวกองแห่งทุกข์ที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นก็มีทุกข์ เราไม่ได้เรียนเลยนะอนัตตลกนสูตรนะ ไม่ได้เรียนเลยนะอนัตตลกนสูตร มีรูปรูปก็เป็นทุกข์มีเวทนาเวทนาก็เป็นทุกข์มีสัญญาสัญญาก็เป็นทุกข์มีสังขารสังขารก็เป็นทุกข์มีวิญญาณวิญญาณก็เป็นทุกข์เราไม่ได้เรียนเลยครับ เมื่อเราไม่เรียนเลยเราจึงไม่รู้เลย ว่าอัตภาพของเรานี้ก็คือขันธ์ห้า และก็ไม่รู้เลยว่าอัตภาพของเรานี่คือขันธ์ห้าขันธ์ห้าทั้งหมดนี้ก็เป็นกองแห่งทุกข์ เมื่อขันธ์ห้าทั้งหมดนี้เป็นกองแห่งทุกข์ควรไหมจะยึดเอาขันธ์ห้านี้ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราปัญจวัคคีย์ตอบทันทีครับไม่ควรพระเจ้าค่ะ และเราล่ะครับ ยังควรอยู่พระเจ้าค่ะ เพราะยังมีเรานั่งเรานอนเรายืนเราเดิน นะเราเห็นเราได้ยินเราเหม็นเราหอมเราชอบใจเราไม่ชอบใจอีนี่ของเราอีนี่ไม่ใช่ของเรายังมีอยู่ใช่ไหมคะ แต่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมะเรื่องอนัตตลักขณสูตร ปัญจวัคคีย์ได้โสดาบันหมดแล้ว เมื่อได้โสดาบันหมดแล้วธรรมะที่รองรับโสดาบันก็คืออนัตตลักขณสูตร พอปัญจวัคคีย์รู้แจ้งในขันธ์ห้าทั้งหมดแล้ว กิเลสที่เหลืออยู่ทั้งหมดถูกประหารด้วยปัญญาเกลี้ยง ด้วยอนัตตลักขณสูตรครับ ฉะนั้นเวลาเราเรียนจบใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้ว เพื่อที่จะได้เป็นพระอรหันต์ควรเรียน วิชาเป็นพระอรหันต์นะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรคืออริยสัจสี่ วิชาที่ทำให้ได้โสดาบัน อนัตตลักขณสูตรเป็นวิชาที่ทำให้ได้อรหัตตมรรคอรหัตผลครับ ท่านเคยเข้าใจอย่างนี้ไหม นะไม่เคยก็ต้องรู้ไว้ ว่าการที่รู้แจ้งในรูปนามขันธ์ห้าหรือจะรู้แจ้งว่าที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นก็มีทุกข์ต้องผ่านอนัตตลักขณสูตร ต้องผ่านอนัตตลักขณสูตร ให้เราได้เข้าใจอย่างนี้นะ ปัญจวัคคีย์ได้อรหันต์เพราะฟังอนัตตลักขณสูตร ได้เป็นโสดาบันเพราะฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นเราเรียนธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นเรียนวิชาโสดาบัน เข้าใจไหมฮะ วิชาที่ทำให้ได้โสดาบัน ทั้งเหตุทั้งผลหมดเลยครับ แล้วในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็มีมัชฌิมาปฏิปทา ถ้าเราอ่านธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรยังไม่รู้ว่า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพิพัฒน์พลศรัทธาของคุณธัญชัดคุณสัทธชัดและก็ ศรัทธาของคุณธัญชัดปาละสิริธัญวุฒิร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็คืนนี้เวลาหมดนะครับต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของท่านพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพิพัฒน์พล และคุณธัญชาติปาละสิริธัญวุฒิและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปั หาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์